สวัสดีครับ ผม Frank Toys EiEi นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว figure หนึ่งทับสิบแปด นะครับผม ค่าย Acid Rain นะครับผม อ่า วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลย Norinu Machine Gunner นะครับผม อ่า ถ้าอ่านผิดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค กล่องนี้จะเป็น figure หนึ่งต่อสิบแปด นะครับผม ค่าย ที เอ นะครับผม อ่า หน้ากล่องก็จะเป็นรูป รูป art นะครับผม คือแบบสวยมากนะสำหรับผมอะผมว่ากล่องนี้ทำแบบรูปแบบได้สวยงามเลยนะ อ่า วันนี้เราจะมารีวิวตัวหน้านะครับผม ซึ่งตัวหลังนี่ก็คือแบบเท่อยู่นะ แต่ว่ายังค่ายเขายังไม่ทำยังไม่ผลิตมา แต่ผมคาดว่าไม่แน่ไม่นอนสักวันเขาก็ต้องทำตัวนี้มานะครับผม เพื่อให้เราแบบเสียเงินนะครับ <laughs> แต่ผมก็รอเลยนะ สวย โอเค รูปกล่องก็ประมาณนี้นะครับด้านหน้า ส่วนด้านข้างนี่จะเป็นโลโก้นะครับผม แล้วก็เป็นรหัสของสินค้านะครับ แล้วก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับผม อ่า ก็ด้านหลังก็จะเป็นรูป รูป figure นะครับ แล้วก็ของอุปกรณ์ต่างๆ ให้ดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ก็ด้านข้างก็จะเป็นนี่เลย เป็นชื่อนะ เป็นชื่อ ชื่อแล้วก็โลโก้นะครับผม อ่า โอเค ส่วนกล่องด้านในนี่จะเป็นกล่องแบบพลาสติกนะ กล่องพลาสติกทำมาแบบแข็งแรงนะ ส่วนกล่องพลาสติกเหมือนแบบสวมปกนอกเป็นแบบกล่องแบบกล่องกระดาษนะ สวมปกปกนอกอะสวมมาจะเป็นกล่องพลาสติก อ่า ซึ่งทำมาให้แบบว่า figure อยู่ในนี้แบบกันกระแทกอะไรเงี้ย แข็งแรงทนทานนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ figure กันเลยนะครับผม ก็เก็บกล่องไว้ตรงนี้ก่อน อ่า โอเคครับ เรามาดูที่ figure นะครับผมก็จะมีตัวนี้แล้วก็ของให้ประมาณนี้นะครับผม อ่า นี่เลย อืม กล่องให้ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เป็น figure หนึ่งต่อสิบแปดนะครับผม นี่ โอเค เดี๋ยวมาให้ดู detail นะครับ นี่เลย ส่วนหัวนะครับ อ่า ตรงปากนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ด้านหลัง อ่า ด้านหลังก็จะมีนี้ อันนี้ที่ใส่ที่สะพายนี่นะครับ เนี่ย ปืน อ่า แล้วก็มีซองใส่ปืนพกนะครับ แล้วก็ซองใส่มีดนะครับผม อ่า ด้านหลังนะ ด้านข้างก็จะมีนี่เลย ก็คือทำสีมาแบบดีเลยนะ เนี่ยพ่นสีพ่นอะไรมาดีนะ ผมชอบดี อ่า นี่ก็จะเป็นกระเป๋าอะ อ่า นี่ด้านข้าง โอเค เป็นเกาะ เข็มขัดก็จะมีพวกกระเป๋าด้วยนะ อ่า พวกกระเป๋ากระเป๋าข้างนะครับผม อ่า อืม โอเคครับผม แล้วก็มาดูที่อาวุธกันนะครับ อาวุธก็จะมีนี่เลย เป็นปืนกลนะครับผม อ่า ลงสีอะไรมาด้วยนะ ทำมาดีนะ ให้แบบว่ามีแบบ พ่นมาแบบว่าให้มันเก่าๆเลยนะ อ่า มันแบบใช้งานอยู่นะ โอเคครับผม อันนี้ก็ปืนนี่ก็จะถอดแม็กได้นะ อ่า ถอดแม็กออกมาก็จะเป็นแบบหมุดเสียบนะครับ อ่า ถอดแม็กได้นะ ถอดแม็กเปลี่ยนได้นะ ก็เสียบเข้าไปได้เหมือนเดิม ก็เสียบเข้าหมุดเหมือนเดิม นี่ เข้าล็อกละ โอเค ง่ายๆนะผม เป็นปืนพก อ่า ปืนพกมา รายละเอียดก็แบบเนี้ย สวยนะ นี่ ปืนพกนะครับผม แล้วก็จะเป็นมีด อ่า มีดก็จะเป็นแบบมีดนินจานะ มีดนินจาก็จะมีแบบรอยเลอะรอยอะไร มันใช้งานมา อ่า นี่ดีเทลก็จะมีแบบเป็นรอยนะนี่ ทำมาดีนะผมว่า รายละเอียดนะครับผม อ่า เป็นมีดนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระเป๋าสะพาย หรือเรียกว่าอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกนะ อ่า ก็จะเป็นพวกนี้ก็จะเป็นแม็กนะ เป็นแม็กนะ นี่ก็เสียบใส่ด้านหลัง อ่า มีรูเสียบ รายละเอียด โอเค ก็กระสุนนี่ก็แกะออกจากกระเป๋าได้นะ แกะได้ทั้งสี่ เออ แม็กนี่แกะได้ ได้ ได้ทั้งสี่ลูกเลยนะ อ่า ผมเรียกไม่ถูก ก็จะมีหมุดเนี่ย หมุดล็อกไว้ เห็นไหม แบบเป็นหมุดล็อกไว้ทั้งสี่อะไรนะ เนี่ย ค่อนข้างแบบแน่นแข็งแรง นี่ โอเค ก็เป็นหมุดแกะแค่นี้ก่อน โอเคครับผม ก็เดี๋ยวมาดูที่ จุดขยับ figure กันเลยนะครับ อ่า ส่วน ของไว้นี้ก่อน โอเค จุดขยับนะครับผมก็ จะ มีหัว หัวขยับได้รอบ อ่า ได้รอบเลยนะครับผม อุ้ย ตรงนี้จะหลุด อ่า ตรงนี้แกะได้นะ ตรงนี้มันแกะได้ เพราะว่า ตรงส่วนตานี่คือแบบจะเป็นหมุดแบบหมุนได้นะครับ อ่า เป็นหมุดแบบหมุนได้ เดี๋ยวผมแกะก่อน อ่า โอเค โอเค หัวขยับได้รอบนะ ส่วนตาตรงนี้ก็แกะได้นะเนี่ย แกะออกมาเพื่อที่แบบ ให้แบบจัดขยับหมุนตรงนี้ได้นะ อ่า แต่จริงตรงนี้ก็หมุนได้แบบ ฟรีสไตล์แหละ เนี่ย หมุนขึ้นหมุนลงได้นะ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงลูกตานะ เรียกว่าลูกตา นะ ลูกเล่นเขาแบบแจ่มนะครับผม อ่า โอเค ตรงนี้ก็แกะได้นะ ด้านหน้าเห็นไหม แกะได้ก็ใส่ได้ โอเค บีบไว้มันแน่นก่อน โอเค จากนั้นก็มาดูที่ส่วนแขนนะครับ แขนก็กางได้ประมาณนี้เอง ส่วนส่วนข้างนี้จะเยอะกว่าข้างนี้ครับ เพราะข้างนี้จะติดตรงนี้ อ่า เนี่ยติด ส่วนข้างนี้ได้เยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ยกขึ้น ประมาณนี้นะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันขึ้นได้สูงเหมือนกันนะครับผม อ่า ขึ้นได้ประมาณนี้ โอเคครับผม ก็ หมุนได้รอบนะ หมุนได้รอบแขน โอเคครับผม ตรงนี้ตรงต้นแขนนะครับ ผมก็หมุนได้รอบเลยนะครับ โอเค หมุนได้รอบนะ ต้นแขนก็หมุนได้รอบนะ ข้อศอกก็งอได้นะครับ แล้วอันนี้ไม่ใช่ ข้อศอกไม่ใช่ double นะครับ เป็น single joint นะครับผม อ่า ประมาณนี้ ไม่ใช่ double นะครับ นี่ ยกได้ประมาณนี้ เห็นไหม นี่ ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร ตรงแขนป่ะ แขนนี้ก็หมุนได้รอบนะ แขนนี้ก็หมุนได้รอบนะครับผม เนี่ย ตรงเนี้ย หมุนได้รอบนะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะ จุดขยับเขาดีเลย แล้วก็ข้อมือก็หมุนได้รอบเลยนะครับ แต่ขึ้นลงไม่ได้นะ อ่า โอเค ประมาณนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อ่า มาดูที่อกนะครับ อกก็ อกก็หมุนได้นะ หมุนได้รอบเลย โอ้โห ดูดิ จุดขยับแบบทำมาดีนะครับผม แล้วก็ขึ้นลงได้นะครับผม ประมาณนี้ เอวก็หมุนได้รอบเหมือนกันนะครับ เอวด้วยหมุนได้รอบเลย โอเค ส่วนขานี่กางได้ประมาณนี้นะ โอ้โห กางได้มากอยู่นะ ขากางได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ไปด้านหน้าได้แค่นี้นะ อ่า ไปด้านหลังได้แค่นี้นะครับผม เพราะว่าติดตรงนี้ ติดตรงกระเป๋า อ่า ส่วนงอก็ งอได้ประมาณนี้เลยครับ เพราะว่าเป็น double joint นะ ตรงส่วนเข่า อ่า ไปด้านหลังก็ประมาณนี้ นี่ โอเค ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ เอาลงมา โอเค ส่วนตรงข้อ ส่วนตรงเท้านะครับผมก็เนี่ย ขึ้นลงได้นะ อ่า ข้อเท้าก็หมุนไปได้นะ หมุนได้รอบเลยนะ อ่า แต่เอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะครับผม ได้แค่นี้ นี่ เล็กน้อย ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เจอ ประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้ก็มาไว้ติดหลังแบบประมาณนี้นะ นี่ติดหลังไว้ อันนี้ก็เป็นซองมีด ใส่มีดไว้นะครับผม ใส่มีดไว้ ส่วนนี้ก็เป็นแบบซองปืนนะครับ แต่ว่าผมลองใส่แล้วมันใส่ยากนะ ต้องแบบใช้ไดช่วยนะ เนี่ยมันยัดเข้าไปแบบ ลึกๆยากนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน นี่เลย นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่เดี๋ยวลองถือปืนให้ดูนะครับ ถือปืน ถือปืนฟึบ นี่ ถือปืนได้แน่นเลยนะครับผม โอ้โห ถือปืนได้แบบแน่นมาก อืม โอเค ลองถือปืนกลใหญ่ดู อ่า ลองถือปืนกลดูนะครับ ถือ ถูกปะ จึ๊บ นี่ อันนี้ก็มาไว้ตรงนี้ จับไว้ตรงนี้ นี่ โอเค นี่ก็จับขาหน่อย โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องนะ ความเท่นี่แบบได้เลยนะ โอ้โห ดูดิ แบบข้อต่อลายนี้ก็คือแบบแข็งแรงทนทานนะครับผม อ่า จัดท่าได้สนุก ไม่ต้องกลัวแบบหักนะครับผม ค่อนข้างเหนียวนะ เหนียวทนทานนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย ก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ อืม ก็เท่ โอ้โห โอเคครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย